พี่แหวกเลย พี่แหวกช่างภาพเลยแหวกเลยพี่ตำรวจแหวกเลยพี่
แหวกเลยเออ
นี่เดี๋ยวตรงนี้ก็จะโดนอีก คนได้ตรงนู้นก็ปล่อยเลยไหมอ่ะ ขอทางนี้หน่อยค่ะ
ไปดีเว้ย
เป็นรอยนะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย ตามหานายกนะฮะ แต่ไม่รู้
รถเป็นรอยนะรถเป็นรอย เฮ้ยรถเขาเป็นรอยนะครับ
ไม่ให้ไป
ถามหน่อยแล้วเขาจะขึ้นรถยังไง
หัวหน้าครับโทรศัพท์ด้วย รถกำแพงอ่ะ
แล้วเดี๋ยวจะเขาจะไปยังไง
คนขับ
พี่พี่คะ ขอทะเบียนรถหน่อย พี่พี่ตรงนี้ออกไปหน่อยนะคะ พี่ขอทะเบียนรถหน่อยได้ไหมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหโอ้โหอะไรกันวะน่ะ เฮ้ย ตีกันแล้วมั้งเนี่ย เอา ตีกันแล้วมั้งเนี่ยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โห โอ้โหเห็นแล้วเห็นแล้ว